โอเคมาเรามาดูการเคลื่อนย้าย เขาเรียกว่าปั้นจั่นรางนะครับ ผมเรียกว่าเครื่องตอกเสาเข็มเมื่อตอนเด็กๆผมเรียกว่าเครื่องตอกเสาเข็ม นี่ดูการเกี่ยว ลูกตุ้มนี่โอ้โหใหญ่เลยนะ สุดจัดมากลูกตุ้มสุดจัดมาก พอดีวิ่งแป๊บแล้วก็มาเจอเลยแวะถ่ายนิดนึง ละเร่งเครื่องแล้ว มาดูการลากปั้นจันไปด้านหน้าว่าเขาทำยังไง ดูการควบคุม รถขุดน่าจะเป็นคนลากเสาเข็มมาให้นะครับ ละ นี่มาดูการขับครับ ไม่ค่อยได้เห็น นะ กับเจ้าปั้นจันโอ้ด้านโน้นรถวิบากครับ มาดูการขับครับ การขับปั้นจันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะอันตรายด้วยดูเพราะว่านี่ดู เห็นไหมอยู่กับฟันเฟืองแบบนี้นี่ค่อนข้างอันตรายครับ นี่เหยียบคลัตช์ ปั๊บอ๋อใส่เกียร์ไปอีกอันนึง นี่ตรงนี้อ๋อมันจะมีสองเส้นครับ ไอ้เส้นนี้สำคัญลากครับนี่เส้นนี้เกี่ยวแล้วก็ลากนะครับ เห็นไหมฮะอ๋อมันมี ก็สองเส้นนะสองเส้น แล้วก็ลาก อันนั้นไปลากอะไรลากเสาเข็มอะลากเสาเข็มมา เอาดูอะ โอ้ฝนตกแล้วฮะตอนนี้ฝนตกแล้ว เนี่ยลากเสามาแล้วผมลากเสามาแล้ว นี่ลากขึ้นมาแล้ว เราหลีกหน่อยดีกว่าครับ ตัวมันจะ เนี่ยจะเริ่ม ตอกเข็มแล้วตอนนี้จะเริ่มตอกเข็มแล้ว นี่ดูการตอกเข็มอะ กระอึมแน่นอนก็กระอึมชึมโพะแน่นอน ไม่ต้องกลัว มาดูกัน นี่ดูคนขับครับคนขับ ดูว่าไม่ใช่เรื่องง่ายจริงครับ ดูว่า โอ้โห อันนี้ก็ให้มันลงร่องครับให้มันลงร่อง โอเคลงแล้วฮะ โอเค ก็คือหนึ่งเส้นนะฮะใช้ในการกดเข็มอีกหนึ่งเส้นก็คือใช้ในการลากเข็มมาเข้าในล็อกแล้วก็ลากรถไปหน้ากับหลังนะครับ เอาละดูสิโอ้โห โอเคลงล็อกแล้วครับ ปั๊บเวียงมา ได้หรือเปล่าโอเคลงได้สวยงามฮะ ทำการกดแล้ว อันนี้ก็ใช้น้ำหนักกดมาเลยฮะตรงนี้มันเป็นดินอ่อนอยู่ฮะ อ๋อ อันนั้นมันเป็นเกียร์ถอยหลังไงวะเนี่ย นี่ดูการกดฮะ มาดูสิ่งที่พี่แกทำฮะ โอ้นี่ลงฟืบไปเลยนะ อ๋อ ตรงนั้นมันเหมือนกับเป็นเกียร์ถอยหลังเลยอะ ครับ ปั๊บเข้าไป กดลงไปแล้วก็กดลงไปแล้ว ใครเข้าใจหลักการการถอยหลังตรงนั้นเนี่ยก็ช่วยพิมพ์มาบอกด้วยแล้วกันผมก็งงๆเหมือนกันว่ามันทำได้ยังไง ไอ้ครั้นที่ผมจะลงไปถามนี่โอ้โหฝนก็มาแล้วตอนนี้แล้วก็ด้านล่างสกปรกมาก อันนี้ก็ถึงดินแข็งแล้วก็เริ่ม กดลงไป นะกดลงไปครับ กดลงไปแล้ว โอเคล็อกครับ นี่น่าจะเสร็จแล้ว นี่ล็อกทุกอย่างไว้กับที่แล้ว เรามาดู เอาละ ปั๊บเข้าไป โอเคล็อกเอาไว้เรียบร้อยครับผม น่าจะเสร็จแล้ววันนี้ คลาสสิกครับรถกดเข็มรุ่นคลาสสิก โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม อันมันนั่นลบลังหรือมันเป็นเกียร์ตรงนั้น
มันเป็นกว้าน
อ๋อ
มันบังกับวินนะ มันเป็นเฟืองต้นนะ
อ่า
ใช่เฟืองต้น มันมีเฟืองต้นตัวกลาง
อ๋อ
มันเป็นเฟืองซึ่งมันมุ่นบ่มุ่นซึ่งมันจะบินลบ
อ๋อ
ต้องลงมาแลกแก่ๆ
<laughs> อ๋อ อันนี้
ที่บ้านไม่ได้ทุก
อ๋อ แล้วไอ้เกลืองนั้นเกลืองอกโล
ใช่ครับเจ๊ทุก
อ๋อเจทูบนี่นะ อ๋อเจอกทูบ
ได้เลย
อืม
คนมาเนี่ยเรื่องรอเจ้าละ
ครับเดี๋ยวก่อนมาเลยจ้าเนี่ย
เฮ้ยมานี่มานี่
<laughs>